สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงบอยซ่า cast เกมวันนี้เราอยู่กับเกมฟรีที่ Epic Game Store เอามาแจกอีกแล้ว นั่นก็คือ ORGS Must Die ภาค สาม นะ เป็นเกมอะไรไปเล่นกันเลยดีกว่า ต้องกดที่ Launch สิ <laughs> ลืมไป Launch Robot อะไรสักอย่าง ดูไม่ทัน โอเค ORGS Must Die ออกต้องตายนะจ๊ะ ปึ๊บ เกมนี้มันจะเป็นเกมกึ่ง เรียกอะไรอะ puzzle นะ action กึ่ง puzzle ประมาณนั้น ถึงฉากนะฉากสี่แล้วนี่ โอเค โอ้ เกม
So, do you think the sorceress will be back soon?
<laughs> We're doing pretty well on our own.
เกมนี้วิธีการ เล่นง่ายๆเลยนะครับ
Hey, Kelsey,
เราจะ
how do you know so much about rifts and the Order?
เอ่อ
I study all the time, Egan. I like to know all the answers.
ต้องมา วางกับดักนะครับ
Then tell me why glue doesn't stick to the inside of a tube.
ตรง เส้นทางที่ไอ้เหล่าออกทั้งหลายเนี่ยมัน มันจะวิ่งออกมานะ นี่เราก็ดูมันจะมีเส้นไกด์บอกใช่ไหมว่าว่ามันจะวิ่งออกมาทางไหนบ้าง เราก็ดูไป แล้วเราก็วางตามนั้น อ่า
Perfect placement!
ดัก ดัก ต้องดักหน้าบันไดถึงจะดี มันมาทางไหนกันเนาะอ๋อนี่หน้าประตู โอเค มันจะแยกเป็นสองทาง
That'll work.
นี่ จึ๊บ จึ๊บ อ่า แล้วเราต้องเนี่ยมาปกป้องตรงเนี้ย ไอ อ่า
No better place than this.
ที่เป็นลูกกลมๆตรงเนี้ยนะ เป็นประตูวาร์ปไปไหนสักที่หนึ่งเนี่ยนะ เราจะต้องปกป้องตรงนี้ไว้ ไม่ให้ไอออคพวกนี้มันวิ่งเข้าไปได้ นะ อันนี้เวฟแรกมันก็จะ มาเส้นทางเดียวก่อน อืม อ่ะ พอเราพร้อมแล้วนะ เราก็กด G
Come on, bring it!
Enemies are preparing to breach one of our gates.
มันจะพังประตูเข้ามา
The door is down!
แล้วเราก็จะมีอาวุธติดตัวเป็นปืนนะ เราก็สามารถที่จะใช้ปืนยิงมันได้
Orc archers. They have pretty long-range attacks.
Yep, I remember from the simulations.
อืมนะ พอมันเหยียบไอ้กับดักมันก็จะ ทำงาน มันจะมีบางตัวที่โจมตีเราสวนนะทุกตัวนะ เวลาถ้ามันถึง ถ้ามันถึงตัวเรามันจะโจมตีสวนหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังด้วย อู้ บางตัวมันก็จะ drop item เราก็เก็บได้
Can we go again?
อ่ะ พอหมด wave หนึ่งปุ๊บ มันก็จะขึ้น wave ใหม่ แล้วมันก็จะมีบอกว่ามันจะมาทางไหนนะ ระวังตกด้วยนะ ไอ้ทางแหว่งแหว่งนี้เราตกได้นะ มันมาทางนี้ ดัก ดักหน้าประตู
Exactly where I want
ดักหน้าประตู
The optimal spot.
มันมาทางแยกเยอะ
Textbook. I love traps.
น้องเขารักกับดัก คนมีไม่รัก รักกับดัก
Just like in training. Nuh-uh, not enough coin.
เหรียญไม่พอ โอเค เรากลับไปดักมันหน้าประตู ไอ้กับดักพวกนี้เราสามารถถอนออกได้นะ กด E แล้วก็ถอนออกแล้วไปวางที่อื่นได้ อ่ะ กด G
Can't wait. Let's do it.
Enemies are attacking on another front.
มาแล้ว
They breached another door.
เอ้า ระเบิดไป เฮ้ย
Oh!
ทำไมระเบิดด้าน ขวานะยิงระเบิด เมื่อกี้ระเบิดด้านไปแล้ว
Ow!
อืม
Oh!
อืม เออ
Ah!
ไปไหนกันไปไหน ไปไหน
That's what I'm talking about.
ไอเทมหล่นก็เก็บได้ ปึ๊บ ปึ๊บ
They'll never see this one.
อืม ตรงนี้ก็ได้
This'll surprise them.
อืม
Exactly where I want it.
นี่มันบ่อบ่อโคลน พอเวลาผ่านด่านหนึ่งมันก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะว่ามีมีพวกกับดักเพิ่มขึ้นมาทั้งกับดักทั้งอาวุธอะ นี่ ไป
Oh, yeah, I'm ready.
More enemies on the way!
มาทางไหนวะ ไม่ใช่มาทางนี้แล้วมาทางไหนเนี่ย ไปลองโอ๊กอากกันอยู่ตรงไหน อ๋อ
Oh.
There are enemies in our rift room!
Zap, zap!
หัวเราะอะไรกัน มาตามมาตามมาตามมา
Enemies at the rift!
ไหนไปโดนกับดักกันที่การ์ดอยู่แถวไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้ยนี่
Oh, I am good at this. Ow!
ไหนไหนอยู่ไหนกันนี่ ระหว่างนี้ถ้าเราได้เงินจากไอ้พวก นี้มาเราก็
Just like in training.
เพิ่มกับดักได้นะ
Huh.
บอกโคน
I need more coin.
ไม่ได้ละ
Ow!
หึใครยิง ใครยิงมาจากตรงไหน มันอยู่ตรงไหน
No better place than this.
บอกคนทำให้ช้าลงนะ แต่ก็แลจะไม่ค่อยมีประโยชน์
The optimal spot. I love traps. Let's go!
มันเลย
More enemies on the way!
ไหนมันไม่ได้มาทางนี้แล้ว เอาเนี่ย เฮ้ย โอ้ อุ้ย อื้อหือ อื้อหือ อืม อื้อหือ อ่ะ หลอย หลอย หลอยตูด หลอยตูดมันเลย
They're almost there! They're entering the rift!
อ้าว เข้าไปได้แล้ว อุ้ย อ๋อ ไอตัวนี้มันเร็วนี่
Get them!
อืม
There are enemies in our rift room!
ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า อืม
Another win!
อืม เอาบ่อโคลนมาดักนี่ ไอตัววิ่งไวๆ
Perfect placement!
อืม
That'll work.
กับดักเราก็ขายได้เหมือนกันเนาะ อืมอืม
I'm short of coin. Ready as always.
มาทางไหน
Watch this.
หลอนตูดหลอนตูด ไอ้พวกนี้วิ่งเร็ว
Go that way!
ไหนหมดยัง อืม หมดยัง
I feel like looking up the sky as fast as I should. Oh, oh.
Of course we won.
อืม โอ้โหไม่จบที
They'll never see this one.
Textbook. This'll surprise them. Yeah, now's the time.
ไอ้เนี้ยทางนู้นเลย ไหนไหนไปไหนละ อุ้ย
Another expected victory.
อืมเรียบร้อย <laughs> เนี่ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยนะ แล้วก็พอหมดด่านก็จะมาสรุปคะแนนรวม แล้วก็ สามารถที่จะอัปเกรดพวกกับดักพวกอะไรได้ แล้วก็จะปลดล็อกกับดักใหม่ๆมาเรื่อยๆนะ เนี่ย ปึ๊บ อืม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปืนเนี่ยนะ ต้อง เออ ต้องอัพเยอะๆหน่อย เพราะว่า อ่า มันทำให้ พลังโจมตีแรงขึ้น เราจะเก็บไอ้พวกนี้ได้เร็วขึ้น อ่า กับดักเนี่ย อันนี้ก็มีพวก ยา พวกฮิว พวก บ่อโคลนนะ บ่อโคลนว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเกมเล่นสนุกสนุกง่ายๆเพลินๆนะ ใครอยากเล่นก็ไปโหลดเล่นกันได้ที่ Epic Game Store นะ โอเค สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ ไปละ